คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ คนที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แต่ข้าวเปล่า
มีลูกชิ้น มีลูกชิ้นวะสั้น มีลูกชิ้น
ผักเปียบสี่เอาแจวบ่นี่แจวแจว
นี่นั่งเลยครับที่สำหรับคุณ
ปืนมาแล้วครับตะกี้ไป หลงทางอยู่
พี่มีน้ำจิ้มยังเอาไป
รถติดมากเลย
ยังเหรอเชียร์
กูเผื่อให้ทุกคนแล้ว
เอ้ยมันโหลดอะไรนานจังวะ
ดูคนทางซ้ายดิลองกล้าหันไปว่าแหลกที่ไม้
เออคนเยอะมาก
เดี๋ยวกูออกเข้าใหม่ครับ
เฮียมาร์คยืน
แม่งหมูกระทะร้านนี้แม่งมีข้าวเปล่าให้ด้วยยังโหด
แสดงว่า
ปกติมีข้าวเปล่าแต่แบบว่าร้านหมูกระทะไม่มี
ร้านนี้ร้านดี
ดีว่ะ
มีแต่ข้าวผัด
ร้านที่ทำข้าวสวย
กูชอบกุ้งจุ่มน้ำว่ะจิม
ร้อนๆไม่ หายากมาก กูไม่ชอบ เหี้ยแก่
ข้าวสวยร้อนๆกินกับหมูอะอืม
<laughs>
มากเหลืองวิ่งไปเช็ค เหี้ยมักเหลืองกูแบบวิ่งไปเช็ค
เอามึงมีน้ำโค้กกันเหรอจิมมี่
เอ้ยมึงไม่มีเหรอ
ไม่มี
เรื่องของมึงไปตากเอง
ไอ้สัส
หยิบเอง
แล้วนี่ของใครเนี่ย โอ้ยเชี่ยเห็นแล้วหิวว่ะบรรยากาศแม่งโคตรใช่จนแบบกูหิวแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่ไหมบรรยากาศแม่ง
หิวจริงเฉย
ถึงภาพมันจะไม่สวยแต่มัน
BP ไม่มีเฮียอะไรเลย
ร้านหมูกระทะ
ชอบมากเลยนะแบบมันนั่งหน้าร้านตรงโซนที่มันแบบคนพลุกพล่าน
เออ
ทำไมไม่นั่งหน้าเครื่องดนตรีวะเฮียจะได้มาฟังเขาร้องเพลง
ใช่
เพราะเต็มหมดเลยนี่วะ
จานขาวไอจานขาวนี่เอาไว้ทำไมเนี่ย
เบียร์ฝั่งซ้ายแดกกันเยอะ
มึง เนี่ยกูเอาน้ำแดงมาเยอะไปหน่อยจะกลายเป็นศาลเจ้าเลย จะกลายเป็นศาลเจ้า
ของดี
เห็ดเข็มทอด
เต้าหู้
ไอ้เฮียไม่มีเบียร์เหรอวะ
เฮ้ยนักเก็ต นั่นดิเดี๋ยวเฮ้ยเป็นไฟโอ
กินเต้าหู้ไข่
ไอ้เฮียแดกหมูกระทะใครกินเฟรนช์ฟรายบ้าเปล่าอิ่มตายพอดี
รู้เออ
ค็อกอะไรนี่ ค็อกเทล ฮะ
ไอ้พวกเป็นคำไง
พวกบาบิโลน
โอ้ยพนักงาน
ไหนค็อกเทลไหน
หอยทาก
ช้าจังเลย
ปาก
ไม่ใช่ค็อกเทล อ่านไงเป็นค็อกเทลวะ
ก็นี่ไงพี่ค็อกเทลเนี่ย
ไอ้ COCKLES เนี่ยนะ
ภาษาไทยพี่
ไปไก่ทอด
เนี่ยที่กูเหยียบอยู่เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยค็อกเทล
เนี่ย ใช่มันเขียนว่าค็อกเทล
ไม่มีตัวทีเลยนะ
<laughs> ไม่รู
อ๋อค็อกเทล้
มันเป็นภาษาไทยมันเขียนว่าค็อกเทล
ค็อกเทล อ๋อเหรอ
อ๋อคุณจิ๊บเขียนเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
กุ้งมังกร
ใช่
โอ้โหกุ้งมังกรต้องจ่ายเพิ่มนะครับ
ปรับไทยวะ
<laughs> อยากกินกุ้งมังกรอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยครับเดี๋ยวมานี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนี้เก็บตังค์เพิ่มไว้กูจะเอาเนื้อกูจะเอาซีฟู้ดไม่ให้กูเนี่ย
<laughs>
แต่ละเลวมาก แดกเข้าไปผักอะแดกเข้าไป
หมูหั่นบางนี่
บอกไม่รอเพื่อนเขาจะด่าไหมวะ
ไก่ดองอะไรคือไก่ดอง
หิว
สงสัยก่อนนอนกูต้องออกไปหาอะไรกินจริงๆแล้วล่ะหิว
หมูสามชั้น
เชี่ยแมงกะพรุนของโปรด
มาก
หิวใน Roblox ต้องไปหาอะไรกิน
ตับหมูหั่นบาง
ปลาหมึกดองเหรอ
กูไม่ชอบกุ้งวะจิมมี่
กูก็ไม่
เย้
แล้วก็
โอ้
เชี่
ราด
ตับไข่ไก่ เออ
เอา
ไอ้เหี้ยกูหิวกูหิวนะเนี่ย ทำไมมันน่ากินขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานทำอะไรอะ
เออพนักงานครับ
เก็บจานไง
โอ้
แม่ครับอยากกินไก่ทอด
งำงำงำ
อยากกินนักเก็ตไก่โอ้ลูกหมูกระทะตั้งแพงเสียมากินของทอดผมไม่สน
ตึงตึง เอ้ยเหี้ยอะไรใครเอามาวางเนี่ยโอ้โห
อยากกินไก่ทอด
มากินหมูกระทะไอ้เหี้ยกินไส้กรอกทอดกินนักเก็ตบ้าแล้ว
ไส้กรอก บ้านที่บ้านขาย5 บาทอร่อยแบบนี้เลยครับ
ไอ้ผ่านแล้วมีหยกมีหยกมันกินดิบไม่ได้ มันต้องให้ย่างก่อน
มีหยกเหี้ยเลยไปย่างวะ
เอาไป
เอาไปต้มดิ
ดูดิ
ไอ้เหี้ยโอ้มีหยกลวก
ไปดูข้างหลังดินั่งกินคนเดียวว้าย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 
วายวายวาย
โอ้โห
เอาจิมมี่
โคตรเศร้า
เอ้าอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ ลองดูปฏิกิริยา
โอ้แซ่บ มึง
อืม
จิมมี่มึ
ไอ้มาร์ค
งแทนที่จะแบบ
ไอ้มาร์ค
คีบให้เขามึงแบบโซยแบบกะเอาอิ่มเลยนะ
เวลาพิมพ์แชทมันพิมพ์ยังไงวะ
เห็นซ้ายบนไหม
อ๋อ
มากับใครครับ จิ้มอะ ปากนัวๆแซ่บ
เปลี่ยนกระทะไม่ได้ว่ะร้านนี้แม่งมันคิดกู200ก็เลยไม่เปลี่ยน
โห200 Robux เพื่อเปลี่ยนหมูกระเพื่อเปลี่ยนกระทะเลยนะ
ไข่
พวกมึงนี่ชั่วไม่เอามันหมูไว้ตรงข้างบนน่ะ
มึงไปแดกของจริงเลยไอ้เหี้ย
ไข่ย่างผักบุ้งมาเนี่ยโอ้ไม่ผักบุ้งไหมนี่ว่ะเออไม่ยกกันตรงนี้ขมเลย
โอ้
เดี๋ยวกูสั่งพนักงานก่อน
มีปลาหมึกมีหอยเชลล์เอ้ยมีหอยแครงด้วยไอ้แค่เออมีกุ้งแม่น้ำด้วยโอ้
อ๋อหมู
ฮะ
เฮ้ยเอาดิ
Robux เพื่อกินกุ้งแม่น้ำในเกมเหี้ย
<laughs>
เอ้ย
ขายกุ้งแม่น้ำเป็นโลบลับ
มีเม่นทะเลด้วยเอ้ยเม่นทะเลใส่99
เอาเบียร์
Robux เพื่อกินเม่นทะเล
เออ
เอาเรื่องเฮ้ยปูปูปูไอ้ร้านนี้มีปูกดสั่งเลย
เออเอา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 
โอ้โห
เอาเบียร์ช้างสาม
กูมาแกะปูโทษที
ยังไงเอ้ยปูมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
มัวบ้านงาน
เอ้ยเตียว
มึงสั่งเขาอย่างนี้เลยเหรอวะจริงไหมเนี่ย ทำได้ไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวกดกระดิ่งเอา
แล้วไงต่อมึงใครเนี่ย ไม่เกี่ยวดีกว่า
เออ เออ
มัวบ้านงาน เพิ่งมาสายหิว
หิวหิว
ไปตักหมู
เฮ้ย
ไม่ตากไม่ตากคีบอย่างเดียว
ขอนั่งวางตรงนี้กัน
กูได้ที่ชีพ
ทำไมโต๊ะมันสี่คนวะแล้วมีคนเสือกมีกันอยู่ห้าคน กิ่งไม่ได้กู
กูโดนแย่งเก้าอี้อ่ะ
เอามีมาร์ค
เออกระดิ่ง
ข้างบนก็4 คนเหมือนเดิมวะ
กระดิ่งอยู่ใต้จานข้าวเนี่ย
เฮ้ยจิมมี่ข้างบนมีโต๊ะใหญ่
เฮ้ยเปียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องน้องน้อง
นั่งได้หลายคนขึ้นมาดิ
จริงเหรอ
น้อง
จริงเหรอ
อืม
เออ
เฮ้ยเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเลยเคลียร์โต๊ะเลยเก็บตังค์เก็บตังค์
น้องเก็บล้างจานหน่อย
ไอ้เหี้ยแต่มันมีคนแย่งที่ว่ะ
กินเหลือเยอะครับปั๊บปั๊บนนท์ครับปั๊บ
ไหนอ่ะล้างจานไงอ่ะ
ชั้นบนเหรอ
เฮ้ยมันมีคน
ชั้นบนตึกไหนอะ
เนียนนั่งคนเดียวอ่ะไอ้หมอนี่
เนียนได้มัน
ไปนั่งกับมันไหม
ได้นะครบคนพอดีเลยเนี่ย
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
เออไปนั่งกับมันไปนั่งกับมัน
6คน
เออ
วาย
มึงเห็นกล่องฝั่งซ้ายไหมมันเป็นกาชาสุ่มตะเกียบไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
กาชาสุ่มตะเกียบฮัลโหล
โอ้มีโตใหญ่
เออเนี่ยกล่องด้านซ้ายเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันแจ้งเตือนอยู่กดดิเนี่ยจิมมี่มึงก็กดได้
ผมตะเกียบ
ไหน
อ๋อชีวิต
เออเปิด
chopstick เนี่ยนะ
เออ
ชีวิตช่างสงบ
หุยสีเหลือง plus โคตรเท่เหมาะกับมึงมากพี่
ไอ้เหี้ย กูได้เกียบอะไรวะดูแบบ
เอ้ยกูได้ตะเกียบม่วง
ไอ้เหี้ยกูตะเกียบเขียวเฮ้ยไอ้เชี่ยกูชอบ
โอ้หา
เหยียบโคตร
อันนี้วะ
ได้ทั่วไป
เกย์เลย
นั่ง
โคตรกระเทย
แต่มันชิลมากข้างบนเพลงแบบ
เออเฮ้ยกูชอบข้างบนนะ
เพลงอยากเอา
กูชอบข้างบนอ่ะ
เออ
ดูดีมาก
มานั่งโต๊ะ
ร้านอาหารตามใจเขาว้า
เลยเนี่ย เออ
อู้ดูฟิลมีรถวิ่งผ่าน
มา ไอ้มา
เฮ้ยมีลูกชิ้นขายตรงนี้ด้วยเฮ้ยสั่งข้าวข้างนอกไปกินดีกว่า
มึง
เอา
มันสั่งได้จริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
เติมโรบักไหม
อุ้ยมันซื้อเกี๊ยว
เอาย่างย่างย่าง
โอ้โห
ซื้อได้จริงๆนะเนี่ย
มันกระโดดลงไปเลยเหรอไอ้เหี้ย
เอากินกิน
ทีนี้ มาแล้ว
เอาแตงโมจิ้มซีฟู้ดกินได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยได้เฉย
<laughs> ที่ผ่านแล้วเติมนั้น
แซ่บพี่นี่กินแปลกเนาะ
เออ
เอ้ยกูไม่ได้กินแปลกจิมมี่กูกินมากกินหลากหลาย
เออ
<laughs> กินมากกินหลากเลย
<laughs> กินมากกินหลาก
โอ้ยจิ้ม
ช่วยกินกินให้หมด
หลาย
จิ้มน้ำจิ้มก็ต้องจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มก็ต้อง
กินให้หมด เนี่ย
จิบน้ำจุ่มแล้วก็จม
จุ่มน้ำจิ้ม
มึงกินไม่หมดมึงโดนปรับนะเว้ยเฮีย
น้ำจิ้ม
เอ้ยเหี้ยเอ้ย ช่วยกูหน่อยดิ
แล้วก็ตักมาซะเยอะเลยไอ้เหี้ยเออ
ช่วยกินช่วยกินเนี่ยอุดหยิบ
ผักอย่างเยอะมาทำหน้าเครียดใส่กูอีกเว้ย
เออ
เปรี้ยวหายไปนี่กูว่าไปตักมาเพิ่มแน่ๆเลย
<laughs>
หาย
พี่เยอะแล้วเออ
เอ้ย กูซดน้ำซีฟู้ดเลยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแลรู้สึก
โช ไม่ทัน
เป็นพวกเสพติดซีฟู้ดเหรอเนี่ย เฮ้ยกูเผลอใส่ผักไว้ข้างบนกูขอโทษ
เอาไปย่างให้หมด
โอ้ยอิ่มไอ้เหี้ยอิ่มจะอ้วกไรสัตว์แม่ง
เออ สั่งมันจะมีกระดิ่งทางขวากดกระดิ่ง
เอาข้าวผัด เวลาข้าวผัดจิ้มน้ำจิ้มได้อะเห็นเปล่า
เออใครใคร เฮ้ย
กินเอง
ไม่จิ้มกระดิ่งเสร็จแล้ว
เออ
อร่อย
กดอะไรต่อเขาถึงหยิบเฮ้ย
เอ้ยมันเอา
พอ
เฮ้ยมีคนแจกกุ้ง
เออโอ้
เอ้
ย
ยเหี้ยมันเอากุ้ง
มึงใครเนี่ย
ขโมยขโมย
ชิบหายแล้ว
มันมาเอากุ้งให้เราเนี่ย
กูนั่งแดกของกูเฉยๆเนี่ย
เสียเลี้ยงกุ้งน้
เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวกุ้งแม่น้ำอันนี้กุ้งเติม Robux วะ
ใช่ไหม
เฮ้ยกุ้ง
โอ้
ำโอ้ย
แม่น้ำเหรอ
ไอ้เชี่ยมันเอากุ้งแม่น้ำให้เรา
เฮ้ย
เฮดโช
เฮ้ยโห
เป็นไปไม่ได้ของเติมนี่
เอา ไอ้เชี่ยเอากินกิน
เย็ดที่ที่เราโดน คนเลี้ยง
แย่งแดกเลยเหี้ย
เหี้ยเอ้ยกูขออยากกิน แย่งกิน
อยากลองด้วยอะ
อืม
Thank you
โอ้โหหอยนี่แบบ กินทั้งเปลือกเอ้าอืม
ยาเมเฮียร้อย
เออเออ
ไอหมอนี่โง่พอที่จะเติมซื้อกุ้งอันนี้เหรอ
เฮ้ยมึงพูดกับผู้มีพระคุณอย่างนี้ได้อย่างไร
เออได้
เฮียเขาทำให้เราได้แดก
เออขอบคุณขอบคุณขอโทษขอโทษ
เขาทำให้เราได้แดกเลยไหมที่นั่งตรงนี้แม่งไม่ค่อยถนัดเลย
กินไป
มึงฟาดไปคนเดียวเลยจะไม่ตัวที่สุกแล้ว
เฮ้ยเฮียกุ้ง
มึงฟาดไปตะกี้ ไอ้จิมไอ้วีน
ไม่ลืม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 
เฮียกุ้ง
ปากก็บ่น
ไอ้เหี้ย
แพง
นะแต่มือนี่คีบไม่หยุดเลย
หน้ากูก็มีนะ
เอ้ยขอแบ่งซีฟู้ดหน่อยดิ
เป็นแซ่บ
เฮ้ยมี เฮ้ยเอ้า
ไม่
เฮ้ยมันจะมาให้อีกวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เฮียเขาแจกกุ้ง
เอ้ย
โอ้มันจะ
อีกแล้วอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้อะไรวะ
แซ่บ
จิมมี่มึงขอบคุณครับดิขอบคุณครับดิ
โอ้โอ้ยเยอะ
จิมมี่จิมมี่
พิมพ์ไปดิ
เยอะเยอะไปแล้ว
จิมมี่ขอขอบคุณอะ
เยอะเยอะ
เหี้ยโอ้อะไรของเขาเนี่ยเยอะเกิน
นั่งกินโค้กแล้ว
ไอ้เหี้ยให้ประชดไล่สัตว์เจ๊อ๋อแม่งเป็นกุ้ง
ดูหน้าดิโคตร
มีแต่กุ้ง
<laughs> มาถม
มีแต่กุ้งไอ้เหี้ย
มันถมโต๊ะเราด้วยกุ้งแล้วเราจะโดนค่าปรับกันหมด
ใคร
ผมเราด้วยกุ้ง
ใครแพ้อาหารทะเลก็เสียใจด้วย
เออ
นอนโรงพยาบาลอ่ะ
<laughs>
แพ้ใน Roblox เลย
เชื่อ
พวกเราจะโดนค่าปรับกันหมด
เชื่อมึงกลัว
เราหนีเราหนีไม่ให้มันจ่ายคนเดียว
ไป
จริงๆ
หนีไปรถไฟไปไอ้เหี้ย
เออ
เอางี้เราออกกระโดดพร้อมกันได้ไหม
นี่เนี่ยเกาะเออ
กระโดดออกจากโต๊ะพร้อมกันแล้วให้มันอยู่คนเดียว
กูพร้อมแล้วเลย
สามสองหนึ่ง เฮ้ยกระโดดกระโดด Robux เพื่อกินกุ้งแม่น้ำในเกมเหี้ย
<laughs>
เอ้ย